สวัสดีค่ะ นัตตี้นะคะ วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งระบบชุดเครื่องเสียงกับงานติดตั้งสวยๆ กับรถมินิ อาร์ ห้าหก คันนี้ค่ะ อ่าที่เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ จะมีคำถามว่ารถมินิเนี่ยมีพื้นที่เล็กๆ ติดตั้งงานโชว์ ติดตั้งงานเครื่องเสียงที่แบบมีตู้ซับได้ไหม วันนี้เดี๋ยวตี้จะพามาดูกันค่ะ ค่อยๆ ตามตี้มาดูกันเลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าเจ้าของรถท่านนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการฟังเพลงที่เน้นเสียงเบสค่ะ ต้องการระบบชุดเครื่องเสียงที่สามารถถ่ายทอดเสียงเบสได้นุ่มลึกแล้วก็ทรงพลังด้วยนะคะ แล้วก็การใช้งานนะคะสำหรับคุณลูกค้าเนี่ยเวลาขับรถไปไหนก็อาจจะขับไปคนเดียวหรือว่ามีคนนั่งด้านข้างด้านหน้าไปด้วยคนหนึ่งนะคะ พื้นที่ทางด้านหลังก็เลยไม่ได้ใช้งาน ทางเรา Rocket Sound ค่ะ พื้นที่ทางด้านหลังเราก็เลยออกแบบเป็นตู้ซับค่ะ เป็นตู้เปิดด้วยนะคะสำหรับติดตั้งซับขนาด สิบ นิ้วถึง สอง ดอกเข้ามาดูกันเลยค่ะ ตามมา นี่ต้องบอกว่าเบาะทางด้านหลังนะคะ เราก็ถอดออกไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นตำแหน่งในการติดตั้งตู้ซับของเรานั่นเองค่ะ ตู้ซับนะคะก็ออกแบบเป็นตู้เปิดด้วยนะคะ ติดตั้งซับ สิบ นิ้วทั้ง สอง ดอก มาดูซับ สิบ นิ้วกันก่อนดีกว่ามา สำหรับตัวตู้ซับเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเราก็ออกแบบเป็นตู้เปิดค่ะ วัสดุที่เราใช้มาทำตู้ซับแล้วก็ใช้เป็นไม้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆขัดสีพ่นสีให้ดูเงางามนะคะ ให้ดูเรียบหรูไปกับรถ บริเวณด้านข้างๆรอบนอกนะคะ ของตัวตู้ซับเองเราก็จะใช้วัสดุเป็นหนังสีดำค่ะ มีการเย็บขอบนะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีฟ้าค่ะ ให้ดูสวยงามเรียบหรูแล้วก็เข้าไปกับสีของตัวรถด้วยค่ะ นี่เลย มาดูงานด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนะคะ ก่อนอื่นขอโชว์ก่อนเลยนิดนึงค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็ออกแบบเป็นสัญลักษณ์ธงชาติอังกฤษค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เราก็ทำล้อไปกับตัวปุ่มเก๊ะทางด้านหน้าเลยค่ะ ก็ล้อกันไปเลยค่ะสำหรับด้านหน้าแล้วก็บริเวณด้านบนของตัวตู้ซับ ด้านหลังของบริเวณตู้ซับเองนะคะ เราก็ใช้วัสดุเป็นอะคริลิกค่ะ หากคุณผู้ชมยืนมองจากทางด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นแม่เหล็กของตัวซับได้ แล้วก็บริเวณตัวตู้ซับด้านในเองนะคะ เราก็ใช้วัสดุเป็นสีน้ำเงินค่ะล้อกันเข้าไปกับตัวรถทางด้านนอก บริเวณตรงพื้นด้านหลังรถนี้เองนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งในการติดตั้ง amplifier แล้วก็ capacitor ค่ะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเราก็เป็นตำแหน่งในการติดตั้งแอมป์อีกตัวหนึ่งนะคะของ Mosconi ดี ทู ตัวนี้ใช้สำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยก็ยังมี ดี เอส พี ในตัวด้วย ทำให้เราสามารถสร้างเวทีเสียงแล้วก็บรรยากาศในการฟังเนี่ยให้เหมือนเราเข้าไปฟังอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทุกๆตำแหน่งที่มีการติดตั้งชิ้นงานเองเนี่ยเราก็ปิดด้วยอะคริลิกค่ะ อะคริลิกใสนะคะที่มีการกัดลวดลาย บริเวณกรอบด้านในของแผงแอมป์แล้วก็แผงฟิวส์เองนะคะ เราก็จะใช้วัสดุก็คือเป็นสีน้ำเงินค่ะ ล้อกันเข้าไปกับตัวสีของรถภายนอกเลยค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งโดยการใช้ไฟ แอล อี ดี ด้วยนี่ ต้องบอกเลยค่ะว่าชิ้นงานทางด้านหลังส่วนนี้นะคะ ก็เป็นชิ้นงานที่ทางเรา Rocket Sound เนี่ยบิวขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คืออีกหนึ่งรูปแบบงานติดตั้งนะคะสำหรับรถ Mini Cooper อาร์ ห้าสิบหก ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะ ไม่ว่าจะมีรถประเภทไหนขนาดเล็ก หรือว่ามีพื้นที่จำกัดยังไง ต้องงานงานโชว์ต้องการงานออกแบบรูปแบบไหนก็สามารถปรึกษาเรามาที่ Rocket Sound อยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก ได้ทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่ม หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand ไลน์ at at Rocket Sound หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทาง YouTube Rocket Sound Channel ได้ด้วยเช่นกันค่ะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆที่มาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ